เมื่อกี้มีคนยิงปืนนะทุกคนน่าจะยิงสายตรวจหรือเปล่าครับไปไหนเราไม่รู้ เสียงเงียบไปแล้วอะอุ้ย โอ้โหกำลังเก็บของเจ้ามนุษย์ ไอ้นี่มันมายิงสายตรวจแน่เลยเขาบอกว่าปิดกั้นนี่ drop ของดีมากนะครับผม
Wow.
ทุกคนศพนี้มี นี่ครับ ยาสามสี่ทุกคนปกติเราจะได้ยาสองสี่อุ้ย ผมลองใช้ดูไหมผมไปอ่านคอมเมนต์มีคนบอกว่าฉีดแล้วตายแต่ทำไมในนี้มันเขียนแต่สรรพคุณวะเนี่ยมีสรรพคุณสี่อย่าง boost การได้ยินด้วยนะครับเออแล้วก็ฟื้นฟูทุกอย่างด้วยนะครับเดี๋ยวมาลองใช้ทำไมเขาบอกว่าตายวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะตายไหม ถูกกระตุ้นเฮ้ยคืออะไรอะ่ะมันมีสี่อย่างทำไมมันขึ้นอย่างเดียวเนี่ยผมใช้ไปแล้วเนี่ยหายไปแล้วนะ โอ้โหทุกคนเราวิ่งแบบไม่เหนื่อยเลยครับดูหลอดผมดิ <laughs> ไม่เหนื่อยเลยอะ เฮ้ยเสียงอะไรอะทำไมผมได้ยินเสียงอะไรอะ บอทหรือเปล่าวะ เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยอะ วิคนนะเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงไกลจังอะมันเป็นเพราะยากระตุ้นป่ะวะเฮ้ยยาสามสีเหรอเนี่ยมีเสียงอีกแล้วสัญลักษณ์ขึ้นเร็วมากเลยครับ น่าจะอยู่ในบ้านนะคิดว่า เสียงอะไรวะ โอ้โหมันเล่นระเบิด ตายปะ นี่มันยาสุดยอดยาเทพเลยนี่หว่ายาสามสีอะได้ยินเสียงอยู่เลยทุกคนได้ยินปะ มันเหมือนมีคนอยู่ในบ้านเฮ้ยหลอนเสียงหลอนไปหมดแล้วครับตอนนี้แล้วมันเสียงใครในบ้านวะ เสียงใครเหยียบอะไรเนี่ย เสียงเราเหรอเฮ้ย <laughs> ไม่มีมันอยู่นอกบ้าน เฮ้ยเสียงอย่างหลอนเลยทุกคน ผมไม่ได้แกล้งนะทุกคนผมได้ยินเสียงมันเหยียบอะไรไม่รู้อะ ใช่ปะเนี่ย มันย่องมาอยู่ปะเนี่ย เจ๊ เช็คดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่ะวิ่งไปนู่นแล้วครับคือเสียงเหมือนอยู่ตรงนี้เสียงเหมือนอยู่หลังรถแต่ว่าไม่เห็นคน ไม่มีนะถ้ามีน่าจะเห็นขาแล้วเนี่ยเสียงขยับอีกแล้วทุกคนเห็นปะ เฮ้ย มันเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยครับแต่ไม่ใช่ว่ะอุ้ยนู่นไง เอ้าทำไม
Nope.
เอากระสุนหมดโอ้โห reload ไปได้ครับไม่มีกระสุนยิงเพลินไปหน่อยครับพี่ชาย ดูดิทุกคนได้ยินเสียงแล้วปะ <laughs> เขาวิ่งอ้อมไปแล้วผมว่าเขาวิ่งลงเนินแน่เลยนะ ไม่วิ่งวิ่งไปแล้วโอ้โหขึ้นไม่ได้ ใช่บอกว่าใช่คนคนนั้นปะ เสียงแบบอยู่ใกล้มาก โหหิวข้าวแล้วครับ ไหนไปแล้วอุ้ย วิ่งไปนู่นแล้วครับ ใช่ปะเนี่ยน่าจะใช่นะเห็นอยู่อะ อ้าวตายเลยโอ้โหคือแบบสุดยอดอะยาเนี้ย ดีมากเลยครับนั่นมีเสียงมาอีกแล้ว ทำไมเสียงเหมือนมันไต่ไต่ขอบมาวะ คนอะไรจะมาไต่โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่แล้วบอสปะเนี่ย โอ้โหมันยิงโคตรแรงเลยทุกคน มึงโป๊ปะเนี่ยสายตรวจปิดกั้นยิงอย่างแรงครับเกือบตายยิงเวอร์กว่าคนอีกอะเอาจริงมึงล็อกเป้าปะเนี่ยแขนหักหมดแล้วครับดูดิสายตรวจจริงปะ เพราะว่ามีคนบอกอยู่นะครับว่าด่านปิดกั้นน่ะเวลาเล่นปิดกั้นมันนี่ไงได้เกาะสี่มาด้วยนะครับโอ้โหคือผมบอกเลยใครที่แบบ เอาเกาะสองเกาะสามมาลงเออแล้วเอาปืนดีๆมาสักแม็กหนึ่งอะมาเก็บสายตรวจอะได้ของดีเลยนะนี่คนใช่ปะที่เรายิงตอนแรก ใช่นะครับมี dog tag โอเค อ้าวทำไมมัน เอ้ยทำไมเขา drop เอ เค อะไรมาเนี่ยเขา เอ เค จากกิจกรรม free gear แน่เลยครับ weekly free gear ไอกิจกรรมที่ login เราได้ของอะโอ้ของเยอะว่ากระเป๋าใหญ่ด้วยนี่ไงที่คนบอกว่าปิดกั้นแล้วรวยถ้ารอดไปก็คือรวยอะเฮ้ยของทองปะเนี่ย โอ้โหหมวกสี่ก็ได้อยู่นะ หมวกสี่หมื่นกว่าบาทโหคนนี้เขาเก็บเกาะแตกไปด้วยครับเอาจริงคือเกาะเกาะสี่มันแพงนะทุกคนมันสองหมื่นเลยนะแต่ว่าถ้ามันแตกแบบเนี้ยมันก็ ขายไม่ได้อยู่แล้วนะเอาไปใช้อะได้อยู่แต่เอาไปขายน่าจะราคาไม่ดีป่ะเดี๋ยวเราออกไปเลยดีกว่าครับ คือไม่ไม่มีอะไรนะครับไม่มีของทองไม่มีอะไรผมเอาแค่กระสุนกับของแต่งไปก็พอแล้วนะสองแสนแปดครับกระสุนนี่เจ็ดหมื่นเก้าแล้วก็เอาหมวกสี่มาสองใบเนาะ เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอาอีกอีกกระบอกหนึ่งผมไปทิ้งตรงไหนวะ ไม่เจอนะครับรอบนี้ไม่มี เตือนเจอบอสสายตรวจหรืออะไรนะครับเดี๋ยวเราลองไป ยิงบอสช่องเขาให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่เคย ไปเจอกับบอสเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะมีสิทธิ์ได้อะไรมั้งครับเผื่อได้ปืน เอ เอ็ก เอ ห้าสิบ บางทีได้ของทองนะอุ้ยกระบอกยาวแบบนี้สไนปะวะ ไม่น่าใช่นะโมซินเหรอ โอ้โห เอ็ม สิบหก จริงๆก็ไม่ได้ดีใจอะไรหรอกเพราะว่า เอ็ม สิบหก มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับแต่ว่าผมไม่เคยใช้เลย ดูทุกคน เอ็ม สิบหก นี่ ปืนเคาะนั่นเองนะครับใครที่เล่น PUBG ก็น่าจะคุ้นชินกันดี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับรอบนี้ไม่มีคนยิงบอสเหรอไม่มีเสียงปืนเลยอะ เนี่ยบอสปะเนี่ยอุ้ย หูเกือบตาย เดี๋ยวถามจริง นี่มันบอทจริงปะเนี่ยยิงกันเอาตายอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวนะบอสมันเกิดปะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิแค่โผล่ โอ้โหต้องยิงห่วงเดียวครับไม่งั้นมันสวนเลยอะมันมีเสียงว่ะน่าจะเป็นตัวบอสป่ะมันสั่งการด้วยทุกคน ผมอยากเปิดตู้เซฟเหมือนกันนะแต่ว่า โอ้โหนี่ลูกน้องครับมีเสียง โอ้โหลูกน้องมันจะใส่ผ้าโพกหัว เดี๋ยวก่อนนะ โหโอ้โหไม่มียาแก้ปวดว่ะกำต้องฉีดแล้วครับ อันนี้คือถ้าได้ยาแก้ปวดอันนี้ถ้าไม่ออกฤทธิ์นี่คือจบเลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับไม่ออกฤทธิ์กำแล้ว โอ้โหดูหัวหน้ามันมาแล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยผมต้องเปลี่ยนมุมไปยิงนะเนี่ย ถ้าผมโดนยิงขาหักผมเดินไม่ได้เลยนะ ชุดเดียวตายเลยเหรอ มึงโปรปะเนี่ย เออนี่หัวหน้านี่ครับหัวหน้าหัวหน้าจะใส่ชุดสีนี้ มันจะใส่แว่นด้วย เอ้าผมโดนลูกน้องยิงนี่หว่า แต่ลูกหัวหน้ามันจะมีเสียงแบบสั่งการนะครับ แต่ว่า ผมก็โดดหลบไง แล้วแบบ โปรแม่งโปรครับ ผู้พัฒนาครับ บอทแม่งโปรครับ report ยังไง ปุ่ม report อยู่ไหน มันยิงแขนอย่างเดียวเลย มันโปรล็อกปะเนี่ย มันไม่ยิงหัวไม่ยิงเกาะไม่ยิงอะไรเลยนะครับ มันยิงแต่แขนเลยดูดิ นี่ขนาดลูกน้องมันยิงนะเว้ย ไม่ใช่ลูกพี่นะ แล้วถ้าลูกพี่มันจะยิงขนาดไหนวะ ผมผมนึกภาพไม่ออกเลยเนี่ย ไปครับ แก้แค้นครับ รอบนี้ เอ็ม พี เอ็กซ์ มาทุกคน จริงๆ เอ็ม พี เอ็กซ์ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะ มัน drop จากอ่าสายตรวจนี่แหละ มันก็เลย มันก็เลยราคาไม่ค่อยแพง แต่ไปแพงที่ของแต่งนะครับทุกคน เราต้องระวังให้ดีนะครับ เกมนี้เรา อุ้ย คนหรือบอท ปืนนี้ย้อยไหมดูดิ เฮ้ย ก็ไม่ค่อยย้อยนะ ย้อยนิดๆนะครับ หรือว่าผมเป้าไม่ตรงไม่รู้ แต่ว่าย้อยนิดๆนะ อันนั้นน่าจะบอทแล้ว เออ เดี๋ยวเราฟาร์มหน่อยเนี่ยเขาบอกเขาบอกว่ามีของดี เผื่อบางทีเนี่ย กล่องแบบนี้ได้ของทองนะ เฮ้ย เฮ้ย มีคนยิง โอ้โหย เฮ้ย มันยิงมาจากนู่นเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน <laughs> ปืนอะไรวะ โดนแขนโดนขาครับ ไม่น่าจะบอทนะ ยิงไกลขนาดนี้บอทปกติมันไม่เห็นเราไกลขนาดนี้นะ เฮ้ย ทำไมมันเงียบจังวะ ผมว่ามีคนฟาร์มแล้ว ปกติมันจะมี เอ็น พี ซี คุมตรงเนี้ย เฮ้ย มีเสียงคน มีเสียงคนเหยียบหญ้า มีคนยิงไกลๆด้วยครับ โห มีระเบิดด้วย เจอแล้ว กดย่องนะครับ เขาจะไม่เห็นเรานะ เหมือนได้ยินเสียงอีกอีกคนเลยอะ เฮ้ย คนปะวะ เฮ้ย คน <laughs> ไอ้บ้า มีคนเล็ง ผมก็ว่ามันคนเพราะว่ามันมืดๆ เลยลองยิงไปดูนะครับ เดี๋ยวก่อน เหมือนมีเสียงคนในบ้าน ในบ้านหรือหลังบ้านไม่รู้ครับ อันนี้คนแน่นอนนะครับ โอ้เขาไม่มีหน้ากาก โอ้โห เอส เค เอส ไอคนนี้หรือเปล่าวะที่ยิงเรา
Nope.
เฮ้ย M เอ็ม โฟร์ แบบไม่แต่งนี่หว่าทุกคน อันนี้มัน เอ็ม โฟร์ จากบอทปะเนี่ย ไปแล้วหลบก่อนเดี๋ยวเบื่อโดนระเบิด อย่าอยู่กับที่นะทุกคน ถ้าเกิดศัตรูรู้ตำแหน่งเราอะมีคนบอกว่ามัน drop จากสายตรวจ แสดงว่าไอ้ตีนี้มันยิงสายตรวจอยู่นะ ไอ้หลังเขาเนี่ย ทำไมผมรู้สึกว่ามันยังมีคน เสียงแบบมัน อุ้ยนี่ไง ในบ้าน เห็นแล้ว โอ้มันมืดครับไอ้ตรงเนี้ย ถอยก่อนทุกคนถอยก่อน เดี๋ยวไปปั๊มยาแป๊บนึงเฮ้ยแขนหักสองข้าง ไอ้กระท่อมนั่นแหละ แล้วไอ้เกมเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เรามองจากข้างนอกไม่เห็นในบ้านครับ เออ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ถึงเวลาต้องไปแล้วปะเนี่ย นี่ไงยิงกันแล้ว โอ้โห ผมว่าน่าจะเป็นไอ้บอสสายตรวจฝั่งนู้น อุ๊ย มีคนวิ่งครับ มีคนวิ่งครับ ถ้าดูจากสัญลักษณ์ก็คือไอ้ตรงบ้านนั่นแหละทุกคน โอ้โห ระเบิดเลยเหรอ เฮ้ย ผมว่ามันตี้คนยิงกันแล้วนะ ไม่น่าจะระเบิดด้วยบอส
Nope.
ไปแล้วครับ มันมีคนวิ่งมาเลยว่ะ โอ้โหถึกมาก กอสี่หมวกสี่ปะเนี่ย ไอคนนี้หนีมาครับมันมีคนโยนระเบิดไล่เมื่อกี้มีอะไรบ้าง คนนี้น่าจะหนีมา โอ้โหหมวกหูหนวก <laughs> อุ้ย เอ็ม พี เอ็ม พี ห้า แต่งเต็มเอาจริงคือ เอ็ม พี ห้า แต่งเต็มแพงกว่า เอ็ม โฟร์ หลายเท่าเลยนะมันจะมีการขยับอยู่วิ เอส เอส ข้างล่างครับ ด่านนี้ก็ต้องระวังพวก เนี่ยปืนเคาะแบบนี้แหละ เนี่ยอยู่ในกระท่อมแน่นอนเลยไอคนที่ยิงผมน่าจะเป็น คนที่อยู่ในกระท่อมนี่แหละ โหมีคนวิ่งมา มีคนวิ่งมาครับน่าจะอยู่หลังกระท่อม ไม่น่าจะเห็นแล้วนะเรากดย่องอยู่นะครับตอนนี้เผื่อใครที่ไม่รู้นะครับกดย่องเนี่ยมันจะไม่เห็นรอยเท้านะ เฮ้ย มันปืนอะไรวะลูกซองเหรอ เนี่ยแล้วมันมีคนวิ่งเนี่ยวิ่งไปแล้วครับ โอเคกระสุนพร้อม เอาเอาโดนไล่ยิงโดนไล่ยิงเราติ๋มก่อนครับโอ้โหหิวข้าวอีกในขณะที่เขายิงกันอยู่เราก็นั่งกินแบบสบายใจครับ <laughs> มีคนวิ่งมาทุกคน ติ๋มก่อนผมติ๋มก่อน เนี่ยคนนี้โดนไล่ยิงเฮ้ยเป็นไรเปล่าครับ โดนไล่ยิงเหรอโหเมื่อกี้เลือดพุ่งมาเลยอะผมจะไม่ยิงเขานะครับผมจะรอดูว่าเขาจะโดนโถมหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าเขาจะคนเดียวนะโอ้โหมีคนวิ่งไปแล้วครับ เฮ้ยตี้เดียวกันเหรอ อ้าวคนละตี้ว่ะ นี่ไงไอคนนี้ชนะตะดึงตะดึงตะดึง ตะดึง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  <laughs> เก็บของอยู่ปะเนี่ยทำไมมันเงียบวะ พี่นายเก็บของอยู่หรือเปล่าอุ๊ย คือผมกดย่องเลยครับไม่มีทางที่จะเสียงหลุด เฮ้ยคนนี้เขาจะออกหรือเปล่าเนี่ย
Nope.
เอ้า โอ้ my god ผมเดินไม่ได้ทุกคน โอ้โหเมื่อกี้ เมื่อกี้กดย่องอยู่ครับเกือบตาย เอ็ม โฟร์ จากสายตรวจครับช่วยชีวิตเราไว้ขอบคุณมากครับพี่สิบนาทีคงไม่มีใครมาแล้วนะ ไอ้คนนี้เขาเก็บศพคนที่เรายิงตายตอนแรกตรงนี้นะอู้ เอฟ สองพัน จำได้หรือเปล่าครับปืนนี้ที่เราใช้แค่สามคิวแล้วเราก็ตาย <laughs> เดี๋ยวเราไปใช้กันแน่นอนครับทุกคนอุ้ยกระเป๋าใหญ่นะเนี่ยคนนี้ โอ้โหมีของทองหรือเปล่าแบบนี้วิ ทำไมมันเหมือนผมไม่เคยมีนี้อันนี้ผมเอามาแทน เอ็ม โฟร์ ได้เลยนะ เอฟ สองพัน กระเป๋าอุ้ยกระเป๋าใหญ่มากครับ อุ้ยกระสุนห้าโอเคอันนี้น่าจะเก็บมาจากบอทหรือเปล่าหรือว่าเอามาเขาน่าจะเอามาเพื่อออกนะครับ X โอ้โห X ยี่สิบ สองหมื่นเราเก็บ เอ็ม พี เอ็กซ์ ไว้ก่อนละกันทุกคนเพราะว่าถึงมันจะไม่ได้แพงมากเนาะมันไม่ใช่ เอ็ม พี เอ็กซ์ แต่งเต็มแต่ว่า ผมชอบนะปืนนี้มันยิงสนุกดี แต่ว่าของแต่งมันแพงไปนิดนึงแต่เราก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มีอะไรที่เราจะแทนได้มั่งเอ่อ ถ้างั้นเราเอากระเป๋า มาใส่ได้ไหมปืนอะไรอะมินิเหรอ มินิสิบสี่ว่ะ เฮ้ย โอ้โห holo เอ็กซ์ สี่ สองหมื่นครับอันนี้เก็บไว้เลย อันนี้ควรเก็บนะครับพวกไอ scope แบบเนี้ยสองช่องสองช่องสองสองช่องสองหมื่นเออ ช่องละหมื่นอะคุ้มอุ้ยอันนี้กิบนี้แพงกิบนี้น่าจะเกือบหมื่น ฟาร์มอย่างเดียวมีแต่คนใส่ก่อสี่บวกสี่โอ้ my god ก่อสี่บวกโอ้โหฟอร์ใส่ scope สี่ เอ็กซ์ ด้วย แล้วก็มี scope holo วิอันนี้ต้องเก็บ เฮ้ยฟอร์มันดีกว่า วี เอส ไหม ใช่ไหมทุกคน วี เอส ผมไม่เคยเล่นนะ เอออันนี้ปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะปืนอะไรอ่ะทุกคน ยู เอส ยู เอส เอส สิบสองเหมือนปืนลูกซองเลยเน้นเอากระสุนไปแล้วกันนะครับเหมือนเดิมของแต่งกับกระสุนน่าจะแพงที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าไม่มีใครมีของทองเลยนะผมไล่ดูละ เนี่ยมีแต่น้ำกับอะไรพวกนี้เราก็ไม่เอานะครับ กระสุนถ้าเป็นไปได้ก็เอาก่อนของม่วงนะครับราคาแพงกว่าของม่วงอยู่แล้วนะกระสุนช่องหนึ่งมันอย่างที่ผมพูดไปกระสุนม่วงช่องหนึ่งมันหกเจ็ดพันอยู่ละ เนี่ยดังนั้นเราคัดเอากระสุนไปก็น่าจะได้อยู่นะครับอันนี้น่าจะสองแสนอยู่สองสามแสนนะอะ เพราะว่าเราเก็บของแต่งไปเยอะเลยอะของแต่งกับกระสุนเนี่ย เอาไปขายน่าจะได้สองสามแสนอยู่นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่รอบนี้ยิงไปห้าหกคนอยู่ ศพแบบ นี่เราคือสายงูฉกเลยเนี่ยโอ้โหสามแสนหกอีกแล้วครับทุกคน สามแสนสองรอบแล้วครับ มาครับรอบนี้เดี๋ยวเราเอา เอ เค เจ็ดสิบสี่ ไปยิงบอสกันดีกว่านะครับไม่ลงทุนเยอะรอบนี้เพราะว่าเราเน้นแก้แค้นบอสบอสบางทีมันก็ยิงคมเกินอ่ะไม่มีเลยอะไรเนี่ยตรงนี้ของไม่มีเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้มีคนเกิดด้วยนะครับ เหมือนได้ยินเสียงอะไรวะบอทเกิดไหมเนี่ย เฮ้ย สายตรวจไหมเนี่ยทุกคน เฮ้ยมันยิงเลยว่ะสายตรวจครับไม่ใช่คน หรือว่าคนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่แล้วแล้วกระสุนผมมาแค่ร้อยยี่สิบนัดด้วยนะ เนี่ยผมเอามาแค่สองแม็กอะของฟรีนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ของฟรีที่ได้มา อีกคนนึงไปไหนเออเราเอายามาเต็มเลยรอบนี้ก็นี่แหละหลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าสู้กับบอสอะเอาผ่าตัดใหญ่ๆมาเลย ไม่ตายเหรอ โคตรเวอร์เลยครับทุกคนดูมันไม่ตายสักทีโอ้โหกว่าจะตายไอ้บ้า ผ่าตัดอีกแล้ว โอ้โหมีเสียงระเบิดดังบุ้มเลยเมื่อกี้ เฮ้ยรอบนี้บอสเกิดแน่เลยเนี่ยเสียงระเบิดขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า drop ปืนอะไร คือถ้าได้ เอ็ม โฟร์ จริงๆถ้าได้ โฟร์ จะดีกว่าปะฟอร์ไปยิงเคาะหัวบอสไม่น่าจะมีใครแล้วหรอก ตรงนี้มันมีจุดเกิดไง เอ็ม พี เอ็กซ์ อุ้ย เวรกรรมจากเกมที่แล้ว โอ้โห ชาติที่แล้วเราไปฉกคนอื่นไว้ครับ ชาตินี้กรรมเลยก็เลยตามสนองนะ โอ้เซ็งไหมก็นิดนึงนะไม่ได้แบบอะไรมากเพราะว่าของเราก็ได้มาเยอะแล้ว แล้วก็เราเสียของฟรีนะครับ อันนี้เป็น เอ เค เจ็ดสิบสี่ เป็นของฟรีอะนะ ถือว่าซะว่าเป็นเวรกรรมแล้วกันนะ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนวันนี้สำหรับการลุยปิดกั้นอีเวนต์สายตรวจนะครับ อย่างที่ทุกคนบอกเลยคือบอสโคตรโหดเลยนะครับ สายตรวจก็ยิงแรงมากนะครับ คือโหมดปิดกั้นอ่ะบอทมันจะยิงแรงขึ้นนะครับ ยกเว้นพวกบอทธรรมดาที่บางทีมันอาจจะไม่ได้ยิงเราตาย แต่ว่าบอทสายตรวจ drop ของดีขึ้นจริงไหม ก็ดีนะ ก็คือแต่ผมก็ไม่เจอของทองนะ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับดวงแหละ แต่ก็ drop ปืนดีหน่อย อ่ะเป็น เอ็ม โฟร์ บ้าง เป็น ฟอร์ บ้างนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แต่งเต็ม แต่ก็เอาของเอามาใช้ได้ หรือไม่ก็เอาของแต่งเอาไปขายก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนของทองก็อย่างที่ผมบอกไป ก็คืออาจจะไม่ได้เจอ drop แต่ก็ได้จากผู้เล่นอื่นมา ได้ของจากผู้เล่นอื่นมา วันนี้เราก็กำไรไปเยอะนะ ได้น่าจะได้กำไรประมาณ หกเจ็ด แสนเลยใช่ไหม เราตายไปแค่ไม่กี่รอบ ก็แนะนำนะครับให้มาเล่นกันนะครับสำหรับมือใหม่สายตรวจเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงอ่าปิดกั้นก็ได้ คือลงแค่โหมดธรรมดาก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นของทองแล้ว อย่างผมเนี่ย ตอนเล่นโหมดธรรมดาก็ได้ของทองตั้งหลายชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ปืน เอ พี เอ็กซ์ มาใช้ หรือบางทีได้เกราะสี่หมวกสี่แบบเนี้ย ก็ถือว่าโอเคสนุกดี เป็นอีเวนท์ที่ผมว่าดีกว่าอีเวนต์ปอเปโลตามล่ากระเป๋าทองนี่ดิ กระเป๋าทองอ่ะบางทีเราไม่รอดเลยอ่ะ เออไม่ได้ของกลับไปเลยแต่เนี้ยยังได้ปืนได้กระสุนมาขายได้อ่ายาใช่ไหมยาอะไรไม่รู้อะที่เราฉีดแล้วไม่ค่อยจะติดนะครับ แล้วก็ยังได้พวกแบบของทองอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ แนะนำให้เล่นนะ มือใหม่ผมว่ามันเป็นวิธีฟาร์มที่ค่อนข้างโอเคเลยต่อให้ไม่ต้องไปเจอคนก็ได้ ยิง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 ตัวสายตรวจเสร็จแล้วก็ออกไปเลยก็ได้นะครับ ก็ได้มาแล้ว สามสี่ หมื่นแน่ๆนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากเดือดๆก็ลงปิดกั้นไปเลย มีสิทธิ์เจอคนเอาของเอาของเยอะๆลงมาแล้วก็ถ้าเราไปดักซุ่มยิงเขาได้ก็โอเค ถ้าเราสู้ไหวก็สู้ ถ้าเราสู้ไม่ไหวก็ซุ่มยิงเอานะครับ อันนี้ผมก็ซุ่มยิงเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยได้รอดกลับมา ปกตินี่ก็แทบจะไม่ค่อยรอดนะครับ ลงไปยิงยิงยิงวัดวัดวัดตายนะ ก็อย่างที่บอกถ้าเล่นคนเดียวก็เป็นงูหน่อยละกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านช่องเขานะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ นอตบิดบ้างดีกว่า ช่องเขาเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดเซฟให้ดูว่ามันจะรวยจริงป่ะ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าถ้าเปิดเซฟ ตอนปิดกั้นเนี่ยมันจะรวยกว่า มันจะมีโอกาสออกของทองออกอะไรหลายแสน อ่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดก็เดี๋ยวไปเล่นนอตบิดกันนะครับ ว่าจะเดือดหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน สวัสดีครับผม